สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ศิวิไล Knowledge Center ศูนย์รวมการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำบริการเสริมพิเศษ ที่สร้างความสะดวกสบายให้กับสมาชิกศิวิไลมอลล์ทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ลูกค้าหรือร้านค้า นั่นก็คือบริการระบบแจ้งเตือนผ่าน Line Notification ค่ะ เพื่อให้ทุกท่านไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนบริการของศิวิไลมอลล์ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ศิวิไลมอลล์แอปพลิเคชัน จากนั้นกดปุ่ม Home ที่ด้านล่างค่ะ กรอกรหัสสมาชิกและรหัสผ่านของท่านให้เรียบร้อย จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกตรงคำว่าบันทึกข้อมูล และกดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 กดปุ่มโปรไฟล์ จากนั้นเลื่อนลงมาและคลิกคำว่า Line Notification หรือลงทะเบียนแจ้งเตือนผ่าน Line จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียนแจ้งเตือนผ่าน Line ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ระบบจะแสดงหน้าต่างการผูกบัญชีผ่าน Line ของท่าน ให้ท่านกรอกอีเมล และรหัสผ่านของ Line ให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ระบบจะแสดงหน้า CIVILI Notification ขึ้นมา โดยให้ท่านเลือกห้องแชทที่ต้องการให้ส่งข้อความแจ้งเตือน หรือท่านสามารถเลือกรับการแจ้งเตือนแบบตัวต่อตัวได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อทุกท่านเลือกเรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มเห็นด้วยและเชื่อมต่อได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ระบบจะแสดงหน้าต่างสำเร็จ ซึ่งท่านได้ทำการเชื่อมต่อการแจ้งเตือนผ่านไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ทุกท่านลงทะเบียนแจ้งเตือนผ่าน Line หรือ Line Notification เรียบร้อยแล้ว ทุกบริการของศิวิไลมอลล์ก็จะแจ้งเตือนท่านผ่าน Line ที่มีชื่อว่า Line Notify ค่ะ บริการ Line Notification แจ้งเตือนเรื่องอะไรบ้างสำหรับสมาชิกและลูกค้าศิวิไลมอลล์ 1. การแจ้งเตือนการเติม voucher 2. การแจ้งเตือนการถอน Pocket 3. การแจ้งเตือนร้านค้ายืนยันออเดอร์ 4. การแจ้งเตือนร้านค้าจัดส่งสินค้าสำหรับร้านค้า 1. การแจ้งเตือนออเดอร์ลูกค้า 2. การแจ้งเตือนออเดอร์ลูกค้ารอยืนยันค่ะ ง่าย สะดวก แถมมีการแจ้งเตือนตลอดแบบนี้ ทุกท่านก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว และบริการต่างๆจากศิวิไลมอลล์แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ